สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกันเลย สวัสดีค่ะผม พอแม่เรียกให้มาออกกล้องจีโน่ก็วิ่งมาหาเลยครับผม ดาราของแม่ พ่อดาราของแม่ พ่อพระเอกของแม่ <laughs> เดี๋ยวมามาสวัสดีคุณผู้ชมกันนะคะ ลงก่อน ลงก่อน ลงสิ มันเกาะแม่แน่นเลยนี่ แป๊บนึงลูกมา แป๊บนึง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาทำโอ้จีโน่ระวัง จะมาทำเมนูเห็ด ล้างช่องฟรีซอีกแล้วนะ เห็ดของเรามีหลายถุงนะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะเลือกเห็ดที่เตรียมเอาไว้ทอดนะ เอามาทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ไปเข้าครัวกัน ส่วนตัวนี้ก็มาเฝ้าถุงช้อปปิ้ง แม่ไปซื้อกับข้าวมา มาดูเร็ว มันฝรั่งก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญนะคะ ของเมนูเห็ดในวันนี้ ล้างแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ต้มให้นิ่มนะคะ นี่เปลือกมันฝรั่งเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำปุ๋ย ตาเอ๊ะ <laughs> นี่ <laughs> เดี๋ยวจะมาฝังตรงนี้ ฝังรวมกับเปลือกมันฝรั่งสีแดงนะคะ มันฝรั่งต้มของเรานะคะ ที่พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก็พร้อมแล้ว นี่เป็นเห็ดผึ้งแช่แข็งนะคะ ที่กุ๊กไก่เตรียมเอาไว้สำหรับทอดนะคะ ชุบแป้งเรียบร้อยแล้ว จะเอามาปั่นนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวใส่กระเทียมลงไปด้วย ต้องปั่นทั้งๆที่มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ อย่าปล่อยให้มันละลายนะ แค่ไม่กี่วินาทีนะคะ เรียบร้อยเห็นไหม ถ้าปั่นตอนที่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ จะปั่นง่ายมาก ใบพาสลีย์สับนะคะ ที่มีอยู่ในช่องฟรีซ ใส่ลงไป พาร์เมซานชีสขูดนะคะ แน่นๆ ฮ่า แล้วก็มันฝรั่งต้มของเรา เกลือนะคะ เดี๋ยวบี้มันฝรั่งก่อน เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าจะต้องเติมขนมปังป่นลงไปไหม เพราะว่าถ้ามันเละเกินไปนะคะ ต้อง เติมขนมปังป่นลงไปนิดนึง จะเติมขนมปังป่นลงไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เอาออกมาจากช่องแช่แข็งเนาะ มันก็จะมีน้ำด้วย ถ้าใช้เห็ดแห้งนะคะ ขนมปังป่นนี้ไม่ต้องเติมเลย ไม่ต้องกลัวไม่อร่อยนะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานที่นี่นะคะ กลิ่นแรงมาก นวดจนจะปั้นอยู่แล้วอะ ลืม ลืมพริกไทยนะคะ พริกไทยสักหน่อยนึง คลุกได้ที่แล้วนะคะ คราวนี้จะมาปั้นใส่ถาดกัน ครั้งแรกที่ทำนะคะ มาดูจะรอดไหม เอาไปทอดก็ได้นะคะเนี่ย ประมาณเท่านี้ เรียบร้อยนะคะ เต็มถาดพอดีเลย ดูสิ มาเบียดเบียดตรงนี้ คราวนี้นะคะ ก็โรยน้ำมัน มะกอกลงไปเล็กน้อย เอาเข้าเตาอบที่วอร์มเอาไว้นะคะ กุ๊กไก่ใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ องศาเซลเซียสนะ กลิ่นหอมมากอะ ครั้งแรกนี่ไม่เลวเลยนะเนี่ย หอมจริงๆนะคะ เหลืองด้วย น่ากินอะ ว้าว คือมันน่ากินมาก
E sentivo il profumo di funghi.
น่ากินใช่ไหม
Sì.
โห ลืมนะคะ ลืมเลยอะ คือทำเมนูพวกนี้ทีไรนะ กุ๊กไก่จะใส่ บน กระดาษไขนะคะ ที่ใช้ใส่เข้าเตาอบ ครั้งนี้ลืมอ่ะ เอาอลูมิเนียมมาเฉยเลยอ่ะ สับสนกับเมนูปลา เช้าๆที่ตื่นมาอื่นๆ ในตอนกลางคืนที่นอนไม่ค่อยหลับ เพราะโดนแมวกวนก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะติดก้นนิดหน่อย อืม ค่อยๆแซะนะ โห ถ้าเป็นกระดาษไขนี่คือแบบยกขึ้นได้เลยนะคะ ดูติดนิดหน่อย ได้แล้วนะคะ โอ้ กว่าจะลอกแผ่นอลูมิเนียมออกหมด ได้มาอย่างกระท่อนกระแท่นมากเลย <laughs> แต่น่ากินมาก พี่มิกอยากชิมมากแล้ว กุ๊กไก่บอกรอก่อน รอก่อน นักชิมของเรา
Ciao di cap. Ah, sentiamo questa fritellina, va intanto.
เมียชิมก่อนนะ ใช่ไหม
Buone.
อร่อยเหรอ
Si sentono qua funghi.
อืม อร่อยจริง
Sono buone fatti così.
Davvero, è la prima volta
Con la patata.
che
No, vedi?
quelli che li ho preparati per friggere.
E si sente il fungo, eh.
Eh, perché i porcini nostri sono saporiti, forti.
Buono.
อร่อยอ่ะ
Mm.
อร่อยจริงๆนะเนี่ย Si può anche friggere, eh? Buono lo stesso.
Ma questo è, è al forno? Ah, ma è buono.
Sì, ho fatto a forno.
Va bene, fatto così è buono.
อ่ะกินอะไร
Voglio,
roast beef
voglio provare a fare un panino, c'ho. Vedi, questo...
ก็จะทำเนื้ออบด้วย ข้างหลังแหว่งมัน คำเตือน อย่าใช้อลูมิเนียมฟอยล์เด็ดขาดนะคะกุ๊กไก่ลืม เบลอมากเช้านี้ roast beef นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะต้องโดนน้ำหวานบ่น สุกเกินไปนะคะ พวกเขาชอบกินกันแบบเนื้อข้างในแบบแดงๆเลย กุ๊กไก่เคยทำคลิปไปแล้วนะ โดนแมวปลุกแต่เช้าอ่ะ ต้องใช้กระดาษไขเท่านั้นนะคะ ปกติอะเวลากุ๊กไก่ทำ เอ่อ meatball อ่ะ ที่เขาเรียกว่าลูกชิ้นอิตาเลียนเนาะ ก็จะใช้กระดาษเอ่อกระดาษไขตลอดนะ ไม่งั้นมันจะติดนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ชิมเลยแม่ทำเป็นครั้งแรก ข้างหลังมันไอ้นี่หน่อยนะ มันดูกร่อนๆนะ <laughs> เพราะมันติดอลูมิเนียม
อ๋อเนี่ยนะ
<laughs> มันติดอลูมิเนียมไงแม่แบบสมองเบลอมากเช้านี้ เห็นไหมทำไอ้นี่ยังสุกไปเลยอะได้รสชาติเห็ดโพชีโน่ไหม
อืม
มากเลยนะ ได้กลิ่นเลยอะอืม
แต่มีกินเล่นน่าจะดีกว่า
อืมเฮ้ยเยอะเลยลูกมากินเป็นไอ้นี่ได้ไม่แรนด้า
Buono.
ฮะอร่อย
Sente fungo.
แล้วได้มาเลยเพื่อปริมาบอลจ้ะ
Ma che patata?